สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับ ที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือ 2 ใบวังด้วยนะครับ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ต้องเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถ ECO CAR นะครับเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูสวยๆ สีขาว คันนี้จะเป็น NISSAN MARCH 1.2 ตัว E นะครับปี 2018 นะครับไมล์27,000นะคันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะครับ กับรถปีใหม่ๆนะครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะผ่อนแบบฟรีดาวน์เพียงแค่ 6,000 นะครับ คันนี้ก็จะได้ป้ายทะเบียน 6737 นะครับ รถเป็นสีขาวมุกนะฮะ กระจังหน้าโฉมปี 2018 เป็นรูปตัว V โครเมียมนะครับนะตัดในเรื่องของตัวที่เป็นสีรังผึ้งนะฮะด้านหลังสี piano black นะครับ มาพร้อมในเรื่องของชุดไฟโค้งหน้าเป็น multi reflector นะครับนะ ด้านล่างเองก็จะมีไฟ daytime running light นะครับที่สติดกับสเกิร์ตหน้านะครับนะเป็น daytime running light เป็นตัว LED นะฮะ สวยๆ งามๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมรายละเอียดเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สำหรับกระจกด้านหน้าเองก็จะเป็นกระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับคันนี้มีตามาก่อนนิสสันอย่างชัดเจนนะฮะ ป้ายภาษีพรบอันนี้เราต่อให้นะครับนะ ในส่วนของใบปัดน้ำฝนคู่หน้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกติพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับหลังคาสวยๆนะครับ มีเสาอากาศอีกหนึ่งจุดเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของล้อคันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับนะ เป็นล้อกระทะเดิมของโรงงานนะฮะ มาพร้อมกับยางนะครับ คันนี้จะได้ยางของ Maxxis นะฮะนะครับ น่าจะได้ขอบยาง 14 นะครับ ขนาดขอบยาง 185/65 นะครับ นะคันนี้สวยๆงามๆนะครับ จะได้ปียางใหม่ด้วยนะครับคันนี้จะเป็นปียางนะครับ ปี 22 เลยนะฮะสัปดาห์ที่ 5 นะครับปียางยางใหม่นะครับ ในเรื่องของดอกยางเหลือๆ เพราะว่าเป็นปียางของปีนี้ต้นปีนะฮะ ในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับคันนี้ก็ เดิมอยู่นะครับนะเบาโช้คเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตเห็นชัด รอยอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตเองมีการเคลื่อนไหว แล้วก็ตกแต่งในเรื่องของไฟเลี้ยวที่แก้มอีกคู่หนึ่งนะครับ ซ้ายขวา นะฮะกระจกมองข้ามพับมือนะครับ ปรับ มุมมองทิศทางต่างๆ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า นะครับ กระจกเองติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะฮะที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นะสวยๆงามๆดิสเบรกคู่หน้านะครับคันนี้ในเรื่องของตัวเบรกเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นล้อกระทะเหมือนกันนะครับ เป็นดรัมเบรกคู่หลังนะครับ ยางของ Maxxis นะฮะปี 2022 นะขอบ 14 นะในส่วนของฝาท้ายในส่วนของ ด้านบนหลังคานะครับนะรถสวยเลยนะครับ ติดสปอยเลอร์เรียบร้อยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะฮะ ตรงนี้นะครับไฟท้ายเองนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ในส่วนของตัวอักษร March เนี่ยก็จะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับ ตัดในเรื่องของตัวโลโก้นะครับ อยู่ตรงกลางใสๆสวยงาม บินนิสสันนะฮะ สเกิร์ตหลังติดให้ด้วยนะฮะคันนี้สวยๆติดฟรีรอบคันนะครับสภาพดีสภาพงามนะครับกับ NISSAN MARCH นะครับ 1.2 ตัว E ปี 2018 นะครับไมล์ 27,000 ราคาขาย 329,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับมาดูรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ ติดต่อตามเบอร์หมุดปักหมุดเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเซวังนะครับ 0621837570 แอดไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะฮะด้านหลังก็สามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะครับตรงนี้เรามีโช้คในการเปิดง่ายในการเปิดนะฮะ ช่วยในเรื่องของการ พยุงฮะให้เบาลงในการเปิดประตูฝาท้ายเพราะมีตัวช่วยในเรื่องของตัวโช้คให้ ในส่วนของรายละเอียดนะครับตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับตัวรอยอาร์ตเองก็คือรอยอาร์ตเดิมนะครับรอยอาร์ตเดิม น็อตไม่มีรอยขันนะคันนี้สวยๆ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะขนาดเล็กเป็นรถอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันกับสภาวะเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้นะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์ไปเลยนะฮะ ในส่วนของภายในนะภายในที่เก็บห้องโดยสารก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว นะใส่ในเรื่องของตัว สัมภาระนะครับตรงนี้ได้นะฮะหรือจะเพิ่มในสิ่งที่สัมภาระได้อีกจุดหนึ่งก็คือสามารถพับเบาะตรงนี้ได้นะฮะ พับเป็น 100% นะฮะทำให้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับตรงนี้ เปิดปิดง่ายนะครับนะฝาท้ายปิดเปิดง่าย นะในเรื่องของประตูเองด้านนี้จะติดสเกิร์ตนะฮะติดในเรื่องของตัวกันสาดฝั่งนู้นจะไม่มีแต่เราหาให้แล้วเราจะหาให้นะครับคันนี้ไม่มีปัญหาเราหาให้ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ในเรื่องของตัวแต่งกันสาด หรือตัวคิ้วนะครับเรามีนะครับ ในส่วนของบานประตูนะครับเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำแล้วก็เจ้าของเดิมไปติดในเรื่องของตัวลำโพงอีกหนึ่งจุดนะ สังเกตเลยมันจะมีอยู่ทุกบานแบบนี้คือเจ้าของเดิม เสริมในเรื่องของตัวลำโพงนะฮะตรงนี้ นะครับ นะบานประตูเดิมนะสีดำนะครับเป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้า นะครับตัวน็อตเองสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวรอยซีลเดิมนะครับโครงสร้างเดิมตรงนี้นะตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหว ภายในจะเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าสภาพดีสภาพงามสวยๆงามๆนะครับเพดานจะเป็นสีสว่างผ้ากำมะหยี่นะครับรายละเอียดสวย นะครับนะตรงกลางเองก็จะมีที่วางแก้วอีกหนึ่งจุด สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้นะครับ ในส่วนของ ขอบประตูนะครับยางขอบประตูต่างๆอันนี้รอยซีลเดิมอยู่นะฮะรอยซีลเดิมอยู่ ในเรื่องของตัวรอยอาร์ตต่างๆอันนี้ของโรงงานนะครับนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือ modify แต่อย่างใด นะครับบานประตูฝั่งคนขับกันบ้างเลยนะครับสีเดียวกันนะสีดำนะครับมีตัวลำโพงติดให้ข้างๆตรงนี้เลยนะครับทุกบาน เดิมทีมันมีลำโพงอยู่แล้วจากโรงงานแต่เจ้าของเดิมได้ใส่เพิ่มอีก4ลำโพงนะครับ ก็เพิ่มในเรื่องของ Entertainment นะเรื่องเครื่องเสียงต่างๆ ในห้องผู้โดยสารนะครับนะการขับขี่ที่ได้แบบว่าเสียงไพเราะในการเปิดเพลงต่างๆ อย่างนี้นะฮะในเรื่องของตัวน็อตหรือตัวรอยซีลต่างๆนี่คือเดิมๆอยู่นะครับ นะมีแผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับ จะเป็นออโต้นะครับ central lock ที่ล็อกกระจกนะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรับมุมมองของกระจก มองข้างนะครับเป็นไฟฟ้าแต่ปรับปิด แต่พับปิดกระจกมองข้างเป็นปรับมือ นะครับเบาะหนังทั้งสองเบาะผ้าทั้งสองฝั่งนะครับสีดำนะฮะ แล้วก็ปรับมือทั้งสองนะฮะเป็นแบบปรับมือนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง เรียบร้อยมีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับสัญลักษณ์ของนิสสัน แอร์แบ็กคู่หน้านะสำหรับคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ คันนี้นะฮะเป็นกุญแจปกตินะฮะเป็นกุญแจรีโมทที่มีดอกไข นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งนะ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องยนต์ว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค การสตาร์ทก็เป็นเรื่องปกตินะครับในเรื่องของการสตาร์ทเองก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเนาะระบบไฟฟ้า ในเรื่องของตัวไดชาร์จต่างๆในเรื่องของระบบแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น หน้าปัดนะครับเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับคันนี้ก็จะเป็น NISSAN MARCH 1.5 ตัว E ปี 2018 เลขไมล์ 27,833 ถือว่าไมล์น้อยมากเลยคันนี้นะครับไมล์เดิมไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอน คอนโซลหน้าจะตกแต่งในเรื่องของตัวพลาสติกสีดำนะฮะมีช่องระบายอากาศอีก 4 จุดสำหรับด้านหน้านะคอนโซลกลางนี่ก็มีเครื่องเสียงนะครับแบบกดนะ FM AM CD AUX อันนี้คือมีเดียใช้งานได้ปกติ นะครับ Air Analog ปรับได้4ระดับนะฮะเกียร์ CVT ขึ้นลงนะครับ มีช่องนะครับใส่ในเรื่องของแก้วน้ำอีก2จุดนะฮะ ตรงนี้ด้านหลังอีก1จุดนะครับรายละเอียดเดิมๆรถเดิมๆนะครับ มี ในเรื่องของสำเนาเล่มนะฮะตรงนี้เราก็มี นะกระจกมองข้างนะครับสภาพดีนะครับไม่มีรอยแตกนะฮะ นะที่บังแดดเองก็มี กระจกให้นะครับฝั่งคนขับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยจะไม่มี นะครับไฟส่องภายในนะฮะเป็น warm light นะครับแค่จุดเดียวตรงนี้นะฮะตรงกลางไม่มี สำหรับ NISSAN MARCH นะครับนะ สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหน้านะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับตามมาเลยครับ ห้องเครื่องสำหรับเจ้า NISSAN MARCH 1.2 ตัว E คันนี้ปี 2018 จะได้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบนะครับแถวเรียงนะดอ16ดอ12 วาล์ว นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 79 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 106 นิวตันเมตรนะครับพร้อมหัวฉีดนะครับแบบใหม่นะครับในส่วนของตัวรถเองนะฮะ คันนี้ก็ลักษณะของเครื่องยนต์เองก็ แห้งๆนะครับนะไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันสึกนะฮะคันนี้ได้ปรับสภาพทำความสะอาดนะครับในห้องเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อย พร้อมใช้งานและพร้อมขายนะครับในส่วนของ marking นะครับต่างๆ หรือจะเป็นในส่วนของ QC mark ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกคันนี้คือเห็นชัดเจนนะครับแผ่นเพจเห็นชัดเจนนะครับนะคันนี้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมในเรื่องของตัวเบรก ABS อีก 4 จุดนะครับนะในส่วนของแบตเตอรี่เองก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะคันนี้จะเป็น แบตเตอรี่ของยูวาสะนะครับนะแบตเตอรี่ใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับและใช้งานอีกได้อีกหลายปีนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับเดิมอยู่นะฮะโครงสร้างด้านข้างเดิมนะฝากระโปรงตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวรอยซีลเดิมอยู่นะฮะคันนี้ในส่วนของคานหน้าเองก็คือคานหน้าชัดเจนนะในเรื่องของคานหน้านะครับสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับตรงนี้แผ่นเพจนะครับตรงนั้นเห็นได้ชัดเจนนะฮะ ลักษณะของเครื่องยนต์ลักษณะของฝากระโปรงมีสัญลักษณ์มก.ชัดเจนสติกเกอร์ต่างๆคันนี้อยู่ครบเลยนะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่กำลังมองหารถประหยัดสายประหยัดนะครับไว้ใช้งานภายในครอบครัวใช้งานซื้อของจ่ายตลาดหรือขับไปกับไปที่ทำงานต่างๆหรือให้คุณผู้หญิงขับหรือให้ลูกๆขับไปมหาลัยหรือโรงเรียนเนี่ยคันนี้อีกหนึ่งคัน ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะ เรามีรถสีขาวนะสีขาวมุ่งไปไมล์น้อยๆนะครับปีใหม่ๆคันนี้เลยนะครับกับ NISSAN MARCH 1.5 ตัว E นะเกียร์ CVT เกียร์ออโต้นะครับปี 2018 ไมล์ 27,000 ราคาขายอยู่ที่ 329,000 บาทคันนี้ผ่อนสบายๆเพียง 6,000 นะครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับตามเบอร์ปักหมุดเอาไว้ด้านล่างเลยผมเซลวัง 062-183-7570 นะครับ นะฮะก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมวังนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ